คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมกลับมาแล้วกับโคตรบ็อบ Channel วันนี้นะ มาในเกมไก่ชนกันหน่อยวันนี้ ทุนแปดร้อย bet สิบสอง ยาวๆไปเลย เออ มาดูกันว่าเป็นไงผมไม่ได้เล่นโคตรนานในเกมนี้เคยเล่นไปครั้งหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด ผมก็ไม่ค่อยรู้เลยมากเกมนี้รู้แค่ว่า เอ่อ วายเนี่ยมันสามารถไหลได้เรื่อยๆนะ ประมาณสาม สามครั้งเปล่าวะ เอ้ยแล้วเขา scatter แต่หัวม้วนดอกนี้แปดหมุนไฟ มา มาดูกันว่า scatter ฟรีเกม เกมนี้จะเป็นยังไง จะปังหรือเปล่า เออ อย่างที่บอกไว้ก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังผ่านมานะ ก็นะครับผมอย่าลืม ผมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กันหน่อย นะฮะ คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับเพื่อนแค่ปุ่มกด sub นะครับ เออ ไปฮะลุย วันนี้ผมไปดูหนังมาทุกคน จอห์นวิก จอห์นวิก in Paris <laughs> น่าจะเป็นเพื่อนกับ Emily in Paris นะ ใคร ใครยังไม่เคยไปดูเอ้ย หรือว่าใครเป็นแฟนหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะ ภาคนี้ถือว่าเป็นภาคจบที่โอเคเลยทีเดียว นะครับผม เท่จัดนะ เท่จัดเลย ลุยครับโอ้โห สวยเพื่อน อีกหนึ่งตัว ฟรีเกมคือหมาไม่แดกนะ ลืมพูดด่า ลืมด่าไปเลยเมื่อกี้ อืม สามพันสิบแปด บาท โอเค สวย จัดไปครับผม ลุย โอ้ย scatter จะเข้าอีกแล้วเหรอ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน อุ้ย เอาเหอะ จะเข้าก็เข้าเพื่อน จริง รออยู่ อย่าลีลา <laughs> มึงจะเข้ามึงก็เข้า ไอ้เหี้ย เร็ว จัดมา อย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อ อ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน อือหือคือแม่งค้างอยู่อย่างงี้ ผมว่าไม่น่าจะไปไม่ถึงไหนแล้ว จริงป่ะ คือแบบ จบอะ เออ ดูดิทุกคนสภาพ ทำไมมันแรกๆมันก็จะมาเหมือนจะมาโหดอยู่นะ หลังๆมาเริ่มแผ่วนะดูดิ เริ่มค้างอยู่ที่ สี่พัน เนี่ย ไอ้เหี้ยมันเริ่มเป็นลางไม่ดีนะทุกคนรู้ไหม การที่เล่นแล้วแบบเบ็ดมันค้าง ไม่ใช่เบ็ดมันค้างดิ เงินมันค้างอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นสัญญาณเตือนที่ชิบหาย <laughs> กำลังจะมา ดูดิ ไอ้เหี้ยเบ็ดทีสิบสองบาทได้ไม่ถึงสิบสองบาทอะ แล้วเวลาเสียดูเสีย เสียเท่าไหร่ เสียเยอะกว่าได้ไงทุกคน มันเลยจะชิบหายกันหมดอะตอนเนี้ย ดูดิ แม่งแตกเกือบทุกไม้ แต่แบบมันไม่ไหลอะทุกคน มันแตกเบาๆอะ เอาหน่อยดิเพื่อน เออ เอาอย่างนี้อีก โอ้โห ดูดิ เอาอีกเพื่อน เออ สวย เออ เอาสวยเพื่อน สวยเพื่อน โอเค อย่าง เออ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้เลย มันต้องแบบนี้แหละ มันถึงจะอยู่รอดเว้ย คือจะแบบ มึงมาแย่กว่านี้ก็อยู่ยากอะ เข้าใจปะ เออ มึงต้อง ต้องเอาหน่อยเอาเพื่อนจริง จัดดิ จัดให้หน่อยเพื่อน ขอดีๆเลย จัดให้หน่อยเพื่อน ขอดีๆเลยฮะ ยังไง สักทีเถอะเพื่อน ขอดีๆสักทีให้กูได้เห็นหน่อย ว่ามึงก็ทำได้แบบดีๆ ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่งั้นชิบหายกันหมดแน่ ผมบอกเลย โอ้โห โอ้ ตอนแรกกะไว้แบบว่า เออ ซัดยาวๆนะ เอาสัก หมื่นหนึ่งอะไรอย่างงี้ ยาวๆไปเลย ไปมาผมเริ่มถอดใจแล้ว แบบ เอ้ย ช่างแม่งแล้วกันนะ ช่างแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้า ยังไง ถ้า ถ้ามันลดเหลือ สี่พัน ผมเลิกนะ บอกก่อน ไม่ไหวว่ะ เอากำไรแค่นี้ก็ได้ ถ้ามันจะไม่ให้จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย แต่บามาแล้วว่ะ เริ่มมาแล้วว่ะ เงินรางวัลก้อนโตตอนนี้ สองร้อยห้าสิบสาม บาท เอ้า ค่อยๆขยับเข้าไปเพื่อน เพิ่มเบ็ดสักหน่อยไป งัดแม่งเลยแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็เลิก แค่นั้นเอง มาแล้วครับผม อุ๊ย เพิ่มเบ็ดปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยน เอ้ย เหี้ย ตรงนี้ก็เพิ่มเบ็ดนานละ <laughs> เหมือนมันล็อกเบ็ดสิบสองไม่ให้เปล่าวะ พอขึ้นเบ็ดยี่สิบแม่งดูดิทุกคน เพิ่มเบ็ดปุ๊บหมุนปั๊บมาปุ๊บเลยว่ะ โอเค พอก่อนแล้วกันวันนี้เหนื่อยแล้ว เหี้ยลุ้นจนเหนื่อยแล้วทุกคนนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ